นายณภัทรเคลื่อนไหวถึงแม่หมูแล้วล่ะค่ะ เรียกได้ว่านายณภัทรเสียงสมบูรณ์ ใบเฟิร์นพิมชนกหรือวิเศษไพบูลย์และแม่ของฝ่ายชายอย่างหมูพิมพกาเสียงสมบูรณ์ ที่ดูเหมือนจะเลิกติดตาม IG ของกันและกัน ท่ามกลางความสงสัยของบรรดาแฟนคลับว่าเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดในวันนี้มีคนสังเกตเห็นว่านอกจากแม่หมูจะเลิกติดตาม IG ของสาวใบเฟิร์นแล้ว และลูกชายอย่างนายณภัทรดูเหมือนว่าฝั่งลูกนายนั้นก็ unfollow IG คนเป็นแม่เช่นเดียวกันค่ะทำเอาชาวเน็ตสงสัยหนักกว่าเดิมอีก เพราะนายและแม่หมูเป็นคู่แม่ลูกที่สนิทกันเป็นอย่างมากค่ะ อีกทั้งก่อนหน้านี้แม่หมูมักเอ่ยปากชมสาวใบเฟิร์นอยู่เสมอ เอาเป็นว่ากำลังใจให้ทุกฝ่ายแล้วกันค่ะ